มา มาทำต่อ เราได้ขามาแล้ว นั่งลูก นี่ นั่ง เอ๊บ
บ้า
เออ เราได้ขามาแล้วนี่นี่ นี่นี่ เราได้ขาแล้วนี่ ขา ขาหัวใหญ่เลย เห็นไหม ขา ขาอ่อน ต้มไก่ใส่ขาอ่อนลูก นี่เราก็ชึบ นี่โอ้ อ่อนมากเลยนี่ ปอกนิดนึงลูก ปึ๊บ ปอก ได้ขาอ่อนแล้ว ปึ๊บ นี่ก็ตัดเลยอันนี้ ไม่เอา เอาไว้ เอานี้ตัวนี้หน่อมันเอาไว้นึ่ง เอาไม่เอาเลยไปเล่นมีดนะ ปึ๊บ ก็เก็บก่อน อ่ะ ตัวใหญ่อันนี้ โอ้โห ตัวนี้ อันนี้อ่อน แต่อันนี้แข็ง ปอกก่อน อันนี้สีอะไร สีชมพูไหม สีชมพูค่ะ นะ นี่อันนี้สีชมพู นี่สวยเลยลูก นี่ขาอ่อนลูกนี่ เห็นไหมนี่ ขาอ่อน อันนี้ อันนี้อยากแก่ละ ปึ๊บ เก็บไว้ นี่เก็บไว้ นี่เก็บไว้ ใส่แค่นี้พอ ใส่แค่นี้พอ อ่ะ ใส่แค่นี้พอ <coughs> เดี๋ยวต้มเลยเนาะ ไม่ต้องรอแม่เนาะ ต้มเลยเนาะ เดี๋ยวแม่เอาผักหอมมาให้ทีหลังนะลูกเนาะ กับมะเขือเทศ อันนั้นเอาไปใส่ทีหลังอยู่แล้วเนาะ เออ เราต้มมันนี้ก่อนเนาะ ไป อ่ะ นี่ ย้าย นี่เราค้างหม้อเลย ค้างหม้อเลยครับ เติมน้ำ อันนี้อะไรนะชมพู นี่อะไรรู้ไหมลูก อันนี้รากผักชีนะใส่จะได้หอม อันนี้อะไรลูก ชมพูนี่นี่อันนี้มะกอกนี่ใส่จะเปรี้ยวนะครับ ฉีกนิดนึงนะครับ เอาลง นะ อ่าเอาข่า ใส่ไว้นี่ เราเอาเกลือใส่หน่อยนึงนะเกลือใส่หน่อยนึง ก็ข่าลงไปเลยครับ เร่งไฟ ชมพูใส่ตะไคร้ไหมไม่ใส่เนาะใส่แค่ข่าอย่างเดียวนะลูกเนาะต้มข่าไก่เนาะ ตะไคร้ไม่ใส่ก็ได้เนาะ นะ อันนี้หนูจะปอกไว้ให้แม่เหรอคะ ปอกไว้ให้ยายนางนึ่งกินกับปลาพรุ่งนี้เนาะ อ่าปอกเออปอกเอาปอก <laughs> ช่วยพ่อด้วย ช่วยพ่อช่วย ผงปรุงรส ผงปรุงรส หอมแดง หอมแดงหอมแดง หอมแดงก็จะหมดแล้วลูกเอ้ย หอมแดง หอมแดง อ่ะจานจานอ่ะชมพูอันนี้นี่นี่จานนี่จานนี่ลูกนี่ นี่จานนี่จาน หอมแดง หอมแดง ค่ะ โอเค ไหนคะ อะไรคะ หืม คะ อะไรคะ <laughs> ใครทำเลอะนี่มามาเก็บหน่อยเร็วนี่เก็บเก็บเก็บใครทำเลอะเก็บอ่ะเก็บเก็บ เก็บ อ่ะเก็บแล้วนั่งลงค่ะ นั่งลงค่ะเอาเก็บ เอาเก็บค่ะเก็บเอาใครทำเลอะเก็บแล้วเก็บใส่จานไว้ มะนาวให้พ่อพ่อขอนะ เดี๋ยวหยุดก่อนเนาะ มาดูฟักทองเลยลูกมาดูฟักทองแล้ว ชมพู่ มาดูฟักทอง <laughs> ดูอะไรนะมาดูฟักทองนี่เอ๊ะชอบลิดกล้องเลยมาดูฟักทองค่ะ ดูฟักทองเรา ฟักทองเราสุกแล้ว อะไรคะ อะไรคะ อ้าวอ้าว ได้ทีแล้วเหลือแต่เปรี้ยว ว้าย อ่ะเอาไปเก็บค่ะเก็บที่เดิม เก็บที่เดิม น้ำปลาน้ำปลา ใส่น้ำปลานิดหน่อย ปลานิดหน่อย
ว้า
เอา ไม่เอาเอาลูกนี้มันจะแตกนะปิดไว้ปิดไว้ อ่ะเดี๋ยวหยุดไว้ก่อนนะลูกเนาะเดี๋ยวรอสุกใส่ผักหอมใส่